ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิซซ่า challenge ที่ PaRaRa มันต้องอร่อยตลกและสนุกสุดๆ ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลย เจ๋งไปเลย และฉันก็ได้มันมา ไส้กรอกอันเบอเริ่มเลย น่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวก ฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั้นจริงๆเหรอ ดูสิ มันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ ฉันไม่กิน ฉันกลัวพวกมันสุดๆ ก็ได้ ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆ งั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะ ไม่เอา ให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่ามันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด มันโจมตีมือฉัน ไม่ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ เอาให้ตาย จูลี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่า ด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน นี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่ เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอร่อยที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกิน มันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตาย มันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำ โอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ยิ่งดีเลย เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปาก ออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Okay.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่ง โอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูก ฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo!
โอ้โห สวยจริงๆเลย ทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวย นี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง จูลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย และเธอจะต้องเจอกับวงล้อการลงทัณฑ์สำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรรอฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่า นิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอะไรเหมือนกัน ปลาหมึก
You.
เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน
Ew, gross!
คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่
You.
แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Ew, gross!
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอน มันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอ ไม่ มันไม่ตลกสักนิด เอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลย อ่ะนี่มันแย่สุดๆ จูลี่เธอใจร้ายมาก ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม ฮ่ากินให้อร่อย มาตัดสินกัน ค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่ รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากไปชนกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉัน แถมยังมีเยอะด้วย และก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลย ฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อย ขอให้ได้ของอร่อย ไม่ ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียม มันเหม็นจะตาย แปลกจัง แต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้ แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรกเธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไง เธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะ ฉันจะกินมันได้ยังไง หัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลย ถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียม แต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่น เธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดสีสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะ ฉันจะเป็นลม ช่วยฉันที เอาไม่นะ กระเทียมทำมิล่าสลบไปแล้ว สยองสุดๆ ฉันอยู่นี่ ฉันไม่เป็นไรอ๋อ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วย เยี่ยมไปเลย ฉันคิดว่าวันนี้มันต้องสนุกมากแน่ๆเร็วเข้าเปิดฝากันวิต้า เธอก่อนเลย เอาไม่นะ เริ่มได้แย่สุดๆ ฉันว่ามันเต็มไปด้วยขวากหนาม ฉันต้องกินกระบองเพชรจริงๆเหรอ มันน่ากลัวมากๆเลย ฉันต้องถูกหนามตำแน่ๆ แต่ก็นะทำอะไรไม่ได้แล้วสินะ
Okay.
โอ๊ย เจ็บจัง ขอหยุดเลยได้ไหม แน่นอนว่าไม่ได้ กินเร็วเข้า ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะทนเจ็บทำไม ก็แค่ตัดหนามมันทิ้ง และฉันก็มีตัวช่วยด้วยแหละ ทาดา ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทนหนามอีกต่อไปแล้ว แต่หวังว่าอย่างน้อยกระบองเพชรมันจะอร่อยนะ เป็นไงบ้าง เธอกินเร็วมากเลย อย่างกับว่ามันเป็นขนมแน่ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย มันชวนอ้วกสุดๆเลย เอ๊ะฉันได้กินแล้ว งั้นก็ถึงตาฉันแล้วสินะ หยุดเลย ผู้หญิงก่อนสิ โดยเฉพาะตอนที่ฉันมีไอศครีมอยู่ตอนนี้ โอ้ย วีต้า เธอเอาไอศครีมของฉันไปทำไม เอาคืนมานะ ไม่มีทาง เห็นไหมว่ามันเป็นทรงกลม นั่นก็หมายความว่ามันเป็นของฉัน
Bingo!
ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง หลังจากโดนความร้อนลูกกลมๆก็จะกลายเป็นของเหลว และพอโคนเป็นรูปสี่เหลี่ยมงั้นก็มันก็เป็นของฉัน
Awesome!
นี่มันอร่อยสุดๆเลย ฉันต้องเสียใจแน่ๆถ้าปล่อยให้วิต้าได้ไป นี่มันเยี่ยมสุดๆ อเล็กซ์ตาเธอเปิดฝาแล้ว
Okay.
ว้าว ว้าว สวยงามสุดๆเลย เป็นแซนด์วิชที่น่ากินมาก ฉันรอที่จะกินไม่ไหวแล้ว ดีจังที่ฉันไม่ต้องแบ่งให้ใครทั้งนั้นน่ะ ความอร่อยนี่เป็นของฉันคนเดียว ของเธองั้นเหรอ แน่ใจ ฉันมีวิธีที่จะกินแซนด์วิชแล้วล่ะ เพราะฉันก็หิวเหมือนกัน อเล็กซ์ วิต้าเรียกเธอน่ะ ตอนนี้ฉันก็แค่ใช้มีดทำให้แซนด์วิชกลายเป็นสามเหลี่ยมสองอัน โทษทีนะอเล็กซ์ แต่ฉันต้องทำมันเข้าใจปะเพราะฉันหิวมากๆเหมือนกัน อย่างนั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเธอจะยังชอบแซนด์วิชอยู่ไหมกับพริกทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ ฉันว่ามันจะสนุกสุดๆแน่ๆ อร่อย แย่จังนะอเล็กซ์ที่เธอไม่ได้กินแซนด์วิชน่ะ ไม่นะ มันไม่อร่อยอีกต่อไปแล้ว มันต้องมีอะไรแปลกๆสอดไส้อยู่แน่เลย นี่มันพริกนี่นาทำไมพริกอยู่ในแซนด์วิชกัน ช่วยด้วย ฉันมีบางอย่างให้ข้างในของเธอติดไฟด้วยละ ดื่มเซ เอาน้ำมาให้ฉันแล้ว นี่ฉันเพิ่งดื่มมาลงไปเนี่ย อ้ายเผ็ด
Uh-oh.
ว้าว สนุกจัง มาดูกันว่ารอบนี้มีอะไรอยู่ข้างใน วิต้าได้มันฝรั่งทอดกรอบแล้วฉันล่ะ โอ้ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ ฉันไม่ใช่หมานะ ที่ต้องกินอาหารหมาน่ะ ฉันไม่อยากกินมันสุดๆเลย แล้วเธอก็ไม่ต้องกิน เพราะฉันจะกินก่อน ฉันอยากกินแตงโมเร็วเท่าที่ทำได้ มันฉ่ำสุดๆเลย เหมาะกับฤดูร้อนสุดๆเลย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงถึงจะได้กินแตงโมบ้าง ด้วยช้อนพิเศษคันนี้ยังไงล่ะ เกซี่เอาช้อนไปสิ มันจะช่วยให้เธอกินง่ายขึ้นนะ ขอบคุณนะ มันเหมาะมือมากๆเลย
Awesome!
เว้นแต่ตอนนี้แตงโมเป็นของฉันแล้ว เพราะเธอเพิ่งทำมันเป็นทรงกลมยังไงล่ะ คราวหน้าดูให้ดีๆกว่านี้นะ ฉันว่าเรื่องแตงโมครั้งนี้คงสอนเธออะไรได้เยอะเลย ฉันจะให้เธออีกอัน แล้วไปสิ พลาด เธออยากปาอะไรก็ปาแต่ฉันขอกินแตงโมให้หมดก่อนละกัน เป็นเพราะเธอ ฉันถึงเหลือแตงโมไม่เยอะแล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็เหลือให้กินนิดนึง โดยไม่ต้องให้ใครช่วย หมดแล้ว ริต้าตาเธอแล้ว ฉันว่ามันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลย โดยเฉพาะพริงเกิลส์ฉันชอบมันสุดๆเลย ฉันด้วย และฉันขอทำอะไรสนุกๆบ้าง ฉันแค่ต้องการขัดขวางไม่ให้ริต้าได้กินขนมของเธอ ฉันก็ตั้งแค่เขย่ามันแรงๆ
Uh-oh.
แปลกจัง ทำไมมันว่างเปล่าอะขนมไปไหนหมด ใจร้ายมากๆ ทำไมเธอถึงมาทำร้ายขนมของฉันแบบนี้ อย่างน้อยในรูปแบบไหนมันก็อร่อย ในทางกลับกันฉันต้องกินอาหารหมา นี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย แม้แต่กลิ่นของมันก็สุดจะทน ฉันว่าฉันต้องอ้วกแน่ๆ หรือบางทีฉันจะไม่กินมันดีนะ ไม่สิเธอต้องกิน พวกเธอดูสิมันชวนอ้วกขนาดไหน อย่างน้อยฉันก็แค่ต้องชิมมัน อีแย่สุดๆจะอ้วก อาหารหมาก็ต้องกินในจานพิเศษสิ ไม่ต้องขอบคุณนะ ฉันเอามาให้แล้ว ใช่สิขอบคุณ มันยิ่งดูแย่อีกในจานอาหารข้าวหมา และฉันก็ต้องกินด้วยช้อนไม่ได้อีกด้วย
Hey!
เดี๋ยวฉันช่วยเอง อย่าขยับนะ ฉันจะป้อนแล้วนะ เอาไป เธอชอบไหมล่ะ นี่มันแย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินในชีวิตเลย เธอคิดว่ามันตลกเหรอ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าอะไรที่เรียกว่าตลก เธอทำได้ยังไง ตอนนี้พวกเราต้องกินเหมือนหมาแน่ๆเลย สาวๆ พวกเธอคิดว่าครั้งนี้ใครจะโชคดีอะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ไม่ใช่ฉัน ฉันคือผู้ชนะ ฉันชอบซูชิโรมากเลย ฉันก็โชคดี ฉันได้ช็อกโกแลต แล้วมันก็อร่อยสุดๆ แล้วมันหาได้ยากในร้านค้าแล้วนะ นี่มันของล้ำค่าสุดๆเลย ฉันรู้ว่าทุกคนต้องอยากกินแน่ๆ แต่ฉันจะไม่แบ่งใครแน่นอน มันอร่อยสุดๆไปเลย ความอร่อยของมันทำให้ฉันอยากกินช็อกโกแลตชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆนี้ให้หมดภายในพริบตาเลย แต่ก่อนที่ฉันจะทำแบบนั้น ฉันขอใช้วิชาคาราเต้สายดำของฉันก่อนนะ เอาล่ะ และตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้ว่าเกซี่มีวิชาต่อสู้เหมือนกัน และตอนนี้ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูว่าความสามารถในการรับช็อกโกแลตด้วยปากเป็นยังไง แต่ยังไม่หมดนะ รับแค่หนึ่งชิ้นใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นหลายๆชิ้นหลายยิ่งยากขึ้นไปอีก
Oh no!
และฉันรับไม่ได้สักอันเลย เซ็งสุดๆ โอ้ไม่เอานะ ที่สำคัญตอนนี้ฉันก็ได้กินซูชิแล้ว ต้องกินด้วยตะเกียบสิ โอ้ไม่อ่ะ ฉันจะกินด้วยตะเกียบได้ยังไง ถ้าฉันเริ่มเรียนตอนนี้คงไม่ได้กินมันแน่ แต่ใครจะมาหยุดฉันจากการใช้ตะเกียบวิธีอื่นล่ะ อย่างเช่น เอาตะเกียบเสียบซูชิและกินมัน ทั้งเจ๋งทั้งสะดวกแถมมือฉันก็ไม่ต้องเลอะอีกด้วย และเธอจะแบ่งให้เพื่อนๆหน่อยไหม ไม่มีทางสิหรอก แต่ทำไมเธออยากได้ล่ะ เธอมีมะนาวฉ่ำๆรอเธออยู่นะ ฉันนึกออกเลยมันจะเปรี้ยวขนาดไหนอะ เย้ทิ้งดีกว่า ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ามะนาวมันเด้งกลับมาเหมือนบูมเมอแรงได้ นี่เป็นโชคชะตาของเธอแน่ๆฮ่า
Okay.
อ๋อกฎของ challenge ยังไงล่ะ ใช่แล้วฉันแค่ต้องหาวิธีให้มะนาวมันพอกินได้ก็พอ อ๋อรู้แล้วแหละฉันต้องการที่ปอกเปลือกมัน
Awesome!
โอ้
Uh-oh!
โอ้โอ้ ฮ่าฮ่าโทษที เอาล่ะ มาลองกินดีกว่า อ๋อ ฉันว่ามะนาวทำให้ฉันหน้าหดลงไปนิดนึง ฉันต้องการรดน้ำด่วน
Awesome!
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไม่เอาหอมแดงนะ ฉันไม่อยากปากเหม็น
No!
วู้พิซซ่าสามเหลี่ยมชิ้นเบ้อเริ่มเลย เยี่ยม ว้าวและฉันได้ลูกกวาดซ่าป๊อปแป๊ะแสนอร่อย ฉันชอบมัน
What?
ฉันว่าพวกเธอคงไม่ว่าอะไรถ้าฉันเริ่มจัดการหอมแดงนี้ก่อนนะ ฉันอยากรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย รสชาติเป็นยังไงบ้าง
Oh, no!
หยุดล้อฉันได้แล้ว นี่มันงานช้างเลย เธอก็น่าจะรู้ว่ารสชาติหัวหอมมันเป็นยังไง ถ้าเธอได้กัดมันสักคำเธอคงจะรู้สึก ฉันว่ามีบางอย่างอะไรออกมาจากตัวฉันแล้วล่ะ อีมันสุดๆ ฉันว่าเรารู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ดูนี่ก่อนสิ ฉันเพิ่งเห็นไส้กรอกกลมๆบนพิซซ่าของเกซี่ นั่นหมายความว่ามันเป็นของฉัน
What?
ดีจัง อยู่ๆก็มีของอร่อยมาอยู่ตรงหน้า และถ้าตัดอย่างนี้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยม งั้นฉันก็จะได้กินเหมือนกัน และที่สำคัญมือก็ไม่ต้องเลอะเทอะ เพราะฉันจะต้องกินลูกกวาดต่ออีก
What's the matter with you?
พวกเธอทำได้ไง ไม่ละอายใจกันบ้างเหรอ พิซซ่ามันเป็นของฉันนะ ก็ชิ้นนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม แปลว่ามันเป็นของฉัน ก็ยังไงล่ะ ฉันเกือบไม่เหลืออะไรแล้ว ยังดีที่พิซซ่าของฉันยังไม่ได้ถูกฉกไปหมด อย่างน้อยก็เหลือให้ฉันได้กินบ้าง
Awesome!
และฉันก็มีลูกกวาดเต็มถุงเลยรอฉันอยู่ ฉันตื่นเต้นสุดๆที่จะกินมัน มันดูน่ามหัศจรรย์มาก ว้าว มันดูเจ๋งมาก แต่ฉันไม่ต้องให้พวกเธอช่วยหรอก
Awesome!
ฉันคนเดียวก็กินหมดได้ อร่อยสุดๆ ฉันต้องการมากกว่านี้ อเล็กซ์จอมตะกาเอาลูกกวาดใส่บนหัวเธอได้สิ โอ้นี่สิดีขึ้นเยอะเลย เธอน่าจะรู้วิธีแบ่งปันกับเพื่อนบ้างนะ Subscribe ช่องPaRaRaด้วยนะ พวกเธอจะได้ไม่พลาด challenge สนุกๆอีกมากมาย และบอกกันในคอมเมนต์ว่าอาหารรูปทรงแบบไหนที่พวกเธออยากกินมากที่สุด